ทำไมคนอยู่คนเดียวถึงสบายใจที่สุด หนึ่ง ใจสงบก่อนสิ่งอื่น ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีดราม่า กลับบ้านเจอแค่ความเงียบที่ทำให้พักใจได้จริงๆ สอง ไม่มีคนทำให้เสียใจซ้ำๆ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกลัวคำพูดหรือการกระทำของใครมาทำให้เจ็บ สาม ไม่ต้องทะเลาะหรือเครียดกับเรื่องเล็กๆ ไม่มีการงอน ไม่มีการง้อ ชีวิตเลยเบาลง สี่ ใช้เงินได้ตามใจและเก็บง่ายขึ้น ทุกบาทอยู่ในมือเรา อยากเก็บก็เก็บ อยากใช้กับสิ่งที่ชอบก็ไม่ต้องถามใคร ห้า อยากทำอะไรก็ทำได้ทันที จะกิน นอน เที่ยว หรือเปลี่ยนแผนกี่รอบก็ได้ ไม่ต้องรอใคร หก จัดบ้านและจัดชีวิตได้แบบที่อยากให้เป็น ทุกมุมเป็นของเรา ไม่ต้องปรับเพื่อให้ถูกใจอีกคน เจ็ด มีเวลาเต็มๆให้ดูแลตัวเอง พักผ่อน ออกกำลัง เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา แปด ได้ฟังความคิดของตัวเองชัดขึ้น เมื่อเงียบพอ เราจะรู้ว่าจริงๆ แล้วต้องการอะไรจากชีวิต บางทีความสุขได้ไม่มาจากการมีใคร แต่มาจากใจที่สงบเมื่อได้อยู่กับตัวเอง